สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ จิ้นดั้มซิ่งนะครับ วันนี้มาดูงานดันของเจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด สองกองว่าจะ ใช้เวลากี่นาที โอ้ จะหมดแล้ว วันนี้เจ้าคันนี้รับบทหนักครับ วิ่งตามรถ ดำครับ ยังไม่ได้หยุดเครื่องเลยนะครับ สองกองก็แป๊บเดียวครับ ค่าดันก็สามสิบบาท ค่า ดินก็สองร้อย ก็ เจ้าของรถไถได้สามสิบนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ก็ วันนี้ก็วิ่งตามรถ อ่า หกล้อนะครับ สำหรับเจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ หลังจาก ดันเสร็จก็งานไถต่อเลยครับ คันนี้ไม่ค่อยได้หยุดพักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ได้มีการลงคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน ท่านที่ใช้ L สี่สิบ ด้วยนะครับ ทุกเขตทุกภาคนะครับ มาดูการเข้าซอยนี่ แบบ ฟื้ฟ้าฟื้ฟ้าเลยนะครับ แต่ถ้ารุ่นใหญ่ก็อาจจะเข้าลำบากนิดนึงครับ อันนี้ ประมาณนี้ก็ ปรับเปรียวครับฟึบฟับ เข้าดันไม่ว่าดัน ถมบ้านอะไรนี่ก็ใช้รุ่นนี้ครับ ใช้กันเยอะครับเขตนี้ สำหรับเจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เนี่ย มันเข้าซอยง่ายครับ แต่ว่า อาจจะ ใช้งานต่อเนื่องไม่ได้นะครับ เวลารถถมแบบเยอะๆนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ จะสู้แบบ ห้าสิบ หรือว่ารุ่นใหญ่ๆไม่ได้นะครับ แต่เหมาะสำหรับการ ดันเข้าบ้านดัน แบบเข้าซอยเล็กๆได้ครับ สบายครับ ได้เปรียบคนละอย่างนะครับ แต่ถ้าให้ดันแบบยาวๆเหมือนคันใหญ่นี่ไม่ได้นะครับ เครื่องมันเล็กครับ อาจจะ เครื่องทำงาน แต่ถ้าใช้งานแบบนี้สบายเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็ขอบคุณนะครับ ดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ เจ้าของดันให้ดันแบบ กักขังน้ำนะครับไม่ให้ไหลลงมาเนี่ยครับ ให้ไหลไปทางนู้นนะครับ แต่มันน่าไม่น่าจะไม่เหลือครับเพราะทางนู้นมันสูงทางนี้มันต่ำเหมือนเดิมนะครับถ้าน้ำไหลมันก็ลงมาเหมือนเดิมนะครับ แต่เจ้าของอยากให้ ทางนู้นสูงทางนี้ต่ำครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ สำหรับเจ้าคันนี้วันนี้ก็ สำหรับวันนี้วันเดียวนะครับตอนเช้าตอนนี้ครับกำลังทำงานเนี้ย ดันไปแล้วครับ ยี่สิบกว่ารถไปแล้วครับ ก็ รถละสามสิบ อันนี้ขนาดยังไม่ถึงเที่ยงนะครับได้ไปหลายรถแล้วนะครับ ถ้าทั้งวันนี้อาจจะ ได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าจะมี คนถมเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ วันนี้ก็ได้หลายรถแล้วนะครับสำหรับเช้าๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ถึงเที่ยงครับก็ ได้ยินแต่เสียงเต้นเต้นเต้นมาผมก็มาถ่ายครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่อยู่แดนไกลและแดนใกล้ครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ใช้ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทุกท่านนะครับ ก็ คลิปนี้มาดูเจ้าคันนี้ครับรับงานดันอย่างเดียวครับ คันละสามสิบบาทนะครับวิ่งตามรถดำครับวันนี้ ก็หมดจาก ดันก็จะไปไถต่อนะครับ สำหรับงานเจ้าคันนี้งานเยอะนะครับได้รับงานเยอะที่สุดนะครับ สำหรับเขตนี้เลยนะครับ แต่ว่า รู้จักคนเยอะนะครับ ได้เปรียบนะครับถ้ารู้จักคนเยอะ ได้เปรียบอย่างนี้แหละครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ มาดูรถดำ เทนิดนึงครับ สำหรับ ทีมงานนี้ มาดู ครับ อันนี้ก็เตรียมยกแล้วแจกใบปลิวครับ แจกบัตรคิวนะครับ อืมอืม อืมอู้อู้มือแต่ตูจ้ะมือ นู่ปอง นู่นนาบ้านนู่ เอ้ยจะงันจะงัน ระวังปะปลามุดจึงรถไทยเด้อ โอ้ย อืม ตาป้าปลา อ่า <laughs> ตาโดนในน้ำตำยางรถไถนี่จะรู้เรื่องนะครับว่าคลิปนี้ <laughs> ห้ามทำตามนะมันต้องดูน้ำ ไอ้โกรยด้วยนะครับอุ้ยสุดจัดประหลัดโบก ฮึบฮึบ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับผม โอ้ดูดูดูฮึบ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  ฮึบ อืมถูเลยยึดเลยรำคาญของพึ่ม มาแล้ว คลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ตามรับชมครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวมาลงคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ